บอสภูยืนตรวจงานอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปถามกันดีกว่าว่าวันนี้ทำอะไร สวัสดีค่ะบอสภู
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังตรวจงานอะไรอยู่คะ
เป็นระบบบำบัดบ่อปลา นะครับ บ่อปลาหน้าคาเฟ่ จริงๆบ่อปลาเราจะมี2บ่อนะครับ บ่อแรกก็คือจะเป็นบ่อหน้าคาเฟ่ก่อน อีกบ่อหนึ่งเดี๋ยวจะต้องติดตามชมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสวนญี่ปุ่นเรานะครับ อันนั้นแบบ คุณเกตก็พอปล่อยๆออกไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปติดตามชมกัน แต่ว่าอันเนี้ยเป็น ระบบบำบัดของบ่อปลาที่อยู่หน้าคาเฟ่ คือถ้าเป็นใครที่เคยมาคาเฟ่เราเนอะ ก็จะมายืนมองว่า เอ๊ะ ข้างหน้าเราเลี้ยงอะไรหรือเปล่า เลี้ยงกบหรือเปล่า <laughs> มันไม่ใช่นะครับ คือเราจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เราจะเลี้ยงปลาคาร์ฟ เพราะฉะนั้นตอนแรกที่เรายังไม่ได้ปล่อยปลาคาร์ฟ เพราะว่าระบบ บำบัดน้ำเสียเรายังไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ย เขาค่อนข้าง อ่อนไหวง่ายนะครับ sensitive มาก ถ้าน้ำไม่สะอาดจริงๆเนี่ยปลาก็จะติดโรคง่ายนะครับ ปลาติดโรคง่าย ก็เพราะฉะนั้นระบบ ใครจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ต้องศึกษาให้ดีนะครับ ก็ ต้องทำระบบบำบัดน้ำครับผม
บอสภูคะอย่างที่เห็นคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมีการประชุมแบบผ่านระบบผ่านคอมพิวเตอร์เนาะบอสภูก็จะเขียนแบบก่อนอยากสอบถามขั้นตอนการทำงานว่าอยู่ดีๆช่างก็มาทำงานแบบนี้เลยหรือว่าขั้นตอนการทำงานของบริษัทสยามแลนด์แอนด์เฮาส์เป็นยังไงคะ
ครับผม จริงๆขั้นตอนของเราเนี่ยเราจะสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นหน้างานไหนนะครับ ทุกหน้างานเราจะต้องสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าในงานนี้เป็นเรื่องของระบบบ่อเนี่ยหรือว่าเป็นระบบของบ่อของ ท่านผู้ชมอยากให้ไปทำอะไรประมาณนี้เราต้องไปดูหน้างานก่อน เราต้องคำนวณพื้นที่ว่าบ่อน้ำเนี่ย ที่เป็นบ่อปลาเนี่ยอยากให้ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ บ่อบำบัดเนี่ยมันต้องประมาณ 25 เซนของบ่อที่เป็นบ่อจริงๆนะครับ ก็ต้องมาดูหน้างาน
25%
25% ของบ่อจริง นะครับ25% ของบ่อจริงก็แต่ของเราเนี่ยก็คำนวณมาแล้วนะครับ เราก็มาดูหน้างาน แล้วก็พอเราดูหน้างานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการวางแบบออกแบบจากคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อลดขั้นตอนการทำงานแล้วก็ลดความผิดพลาดต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ให้ตัวช่างผู้รับเหมาเองเนี่ยนะครับ หรือว่าทีมงานของช่างเราเนี่ย สามารถที่จะเห็นแบบที่มันจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาที่ ที่เราอยากได้ก่อน หรือคนที่จ้างงานเราเนี่ยเขาอยากได้ประมาณเนี้ย มันได้ตามสเปคแล้วหรือยังนะครับ
ก็คือขั้นตอนของบริษัทเราอ่ะเราจะเริ่มต้นจากการถามความต้องการของลูกค้าก่อนนะคะดู
ใช่ครับ
ขนาดของสระจากนั้นเอามาคำนวณเรื่องของสัดส่วนของระบบบำบัดจากนั้นเขียนแบบร่างแบบคำนวณโดยวิศวะหรือสถาปนิกก่อนว่าควรจะออกมาเป็นแบบไหนจากนั้นทำแบบสรุปแบบจนจบกับทีมงานแล้วถึงจะส่งแบบออกมาให้ผลิตแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับผม ถูกต้องครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณความรู้แล้วก็เกร็ดความรู้สาระสำหรับคนที่สนใจเรื่องของบ่อบำบัดนะคะยังไงฝากติดตามผลงานกันด้วยสวัสดีค่ะ